สบายดีจ้า สบายดีเด้อมื้อนี้ก็ อามากินขนมจีนหรือว่ากินข้าวปุ้นกับสาวันแถวบ้านนอกคือเก่าเด้อ สาวบ้านนอกกับ สาวันก็มาแต่บ้านนอกเนาะเขามาทำงานอยู่ในกรุงเทพเนาะพี่น้อง แล้วก็ โดนๆจะได้กินอาหารบ้านเฮาอะนะพี่น้อง จะเป็นอาหาร อาหารลาวเนาะ ข้าวปุ้น ต้องเฮ็ดกินเองเท่านั้นเนาะพี่น้องต้องเฮ็ดกินเองเท่านั้นเด้อ คัน คันบ่เฮ็ดกินเองก็คือแบบบ่ได้กินแบบนี้นะเนาะ ก็คือบ่ได้กินนั่นแหละ ต้องได้เฮ็ดกินเอง จังสิได้กินแบบนี้เนาะพี่น้อง กินแต่อาหารไทยน่ะก็เบื่อพี่น้องแล้วก็มีผักหลายๆอย่างเด้อมีผักหลายๆอย่างหลายชนิดจ้ะ มีผักอีเสริม ผักชี ผักหอม มีแตงขูด ผักกาดจองพี่น้อง กินกับกะปิ มีหลายคนเบิ่งให้เล่าเรื่องเรื่องชีวิตมาทำงานอยู่ไทยเนาะ มาทำงานอยู่ไทยก็ต้องมีเงินสำรองไว้กินถ้าไผบ่มีพี่มีน้องเด้อพี่น้องคือข่อยนี่บ่มีพี่มีน้องเนาะ มีพี่น้องเพิ่นก็คือรับผิดชอบตัวเองบ่ได้เนาะ เพิ่นก็บ่ได้มีเงิน ก็เลย ขายรถจักรพี่น้องเอ้ย ขายรถจักรมา มาก็โชคดีได้มาอาศัยหมู่เนาะเอาเงินตัวนั้นน่ะกินไปสมัครงานไปสมัครงานเพิ่นก็ให้เช่าห้องเองให้ซื้ออุปกรณ์เอง อ่าเงินหมื่นเจ็ดน่ะ เงินหมื่นเจ็ดคือเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะก็เลยมาขออยู่นำหมู่ก่อน อ่าเพื่อได้งานเนาะ ไม่ได้บ่ได้หางานก่อนถ้าไผถ้าไผมีงานก่อนนะโชคดีไปเนาะพี่น้อง คือขอนะบ่ได้หางานก่อน ลงมาเลย อืม ถ้าเจ้ามีงานก่อนก็ ให้เจ้านะ มีเงินกิน อย่างน้อยก็หมื่นหนึ่งซะ มาสองคนผัวเมียนะ คันมาสองคนผัวเมียก็สิโชคดีเนาะพี่น้องถ้ามาคนเดียวกับโชคบ่ดีปานใด อืม มันต้องได้มีเงินสำรองไว้กินต่อให้เฮาทำงานบ้านเฮาต้องมีเงินสำรองไว้กินเพื่อเงินเดือนเพื่อว่าเฮา สิอยู่นำเจ้านายได้บ่เจ้านายเป็นแบบใดบ่นะพี่น้องเนาะบ่ได้มีหยังหลายให้เจ้าได้งานเนาะก็มีบริษัทจัดหางานบ้านก็มีเด้อพี่น้อง บริษัทจัดหางานบ้านก็มีเฮาเพียงแต่เฮามีเอกสารมาครบเนาะ ก็คือ ก็คือมาได้เลยพี่น้องหางานไว้ อืมคันเฮาบ่มีหม่องหม่องพักหม่องเช่าก็ มันต้องได้มีเงินสำรองไว้หลาย คือข่อยนะขายรถจักรคันหนึ่งมันเหลือเงินมาหมื่นเจ็ด ก็เอามาก็คือเบิดเลย ไปทำงานกับ ต้องได้ซื้อข้าวกินเองเพิ่นได้เสาห้องเอง ก็เลยอยู่บ่ได้เนาะ บ่ได้หางานไว้ก่อน ถ้าเฮาทำงานบ้านเฮาจะโชคดีได้ อ่าเฮาเพราะว่าเฮากินนำเถ้าแก่เฮาอยู่นำเถ้าแก่ แต่ว่าเฮาก็ต้องมีเงินสำรองประมาณ ห้าพัน เพื่อเพื่อเงินเดือนสิออกเนาะพี่น้องเพื่อเฮาซื้อของใช้ส่วนตัว อ่า แบบนั้น ง่ายๆดอกพี่น้องเอ้ยอยู่ไทยคนไทยก็ใจดี อืม ข้อยก็ทำงานในตลาด อืม หมู่หาให้ ทำงานในตลาดพี่น้องเอ้ยโชคดีไป แล้วก็ไม่ได้มาขออาศัยนำหมู่ก็ คันคันเขามีครอบครัวเฮาก็ต้องอยู่เฮิงบ่ได้เด้พี่น้อง อืม กะปิ กินกับข้าวปุ้นเนี่ย ข้าวปุ้นบ้านเฮาแซ่บๆหาหาใช้บ่ได้นอกจากเฮ็ดกินเอง ก็มีหลายคนเพิ่นถาม บางคนเพิ่นยังบ่เคยมาทำงาน บางคนเพิ่นก็โทรถามเนาะ เฮามาทำงานอยู่ไทยเฮาต้องเฮ็ดแนวใดเตรียมตัวแนวใด คันเฮามีเอื้อยมีน้องมีอ้าย เฮาก็ไปอาศัยนำเพิ่นก่อนมันก็โชคดีไปเนาะ คือไอ้ <coughs> คือข่อยเนี่ย บ่มีไผเลยคันว่าเอื้อยก็อยู่เพิ่นอยู่ต่างจังหวัด เนาะ เพิ่นเอาลูกเอาผัวอยู่อันต่างจังหวัดแล้วเพิ่นก็บ่ได้ บ่จักหาเวียกหางานให้เพิ่นก็บ่มีเงินว่าซั่นซะ เพิ่นก็บ่มีเงินก็ต้องได้ดิ้นรนเองแต่ยังโชคดีมีหมู่ดีหั้นนะ ก็ได้มาอาศัยอยู่นำเพิ่น ก่อนเนาะ บริษัทหางานก็ไผบ่ฮู้ก็ ถามถามได้เนาะคอมเมนต์นะถามได้เด้อ เดี๋ยวเอ้ยวันสิบอกว่า บริษัทใดอืมเพิ่นก็เพิ่นน่าเชื่อถือได้เนาะ เพราะว่าคนลาวเราก็หลายคนไปอันทำงานนำเพิ่นเนาะนำบริษัทนี้หั้นนะ หลายคน ผักกันจองพี่น้องเข้ากันได้ กินกับข้าวปุ้นเข้ากัน งานในตลาดก็มีหลายเวลา อืม มีข้าวสามโมง ข้าวสองโมงข้าวหกโมง ข่อยนี่เข้างานหกโมงถึงร้านหกโมง เลิกห้าโมงพี่น้อง แต่ก่อนนี่ข่อยทำงานบ้าน แต่ก่อนข่อยก็ทำได้งานบ้านนะ แต่ว่าคุมื้อไม่เห็นบ่ได้แล้วเพราะว่าเธอมาคนไทยเพิ่นเลี้ยงหมา ข่อยแพ้เนาะ แพ้แบบรุนแรงนะพี่น้องอืม งานเนี่ยหมู่หาให้ ข่อยก็ โชคดีไป แต่ก่อนก็ ก็บ่ได้มาหลายปีแล้วเนาะเพราะว่า พอเศรษฐกิจมันบ่ดีเงินมันเฟ้อนะพี่น้อง มันก็จะเป็นตรงมาเนาะ บ่มีหยังน่ากลัวบ่มีหยังเป็นตาย้านดอกพี่น้องเอ้ยประเทศไทยเขาใจดีเพิ่นใจดีเนาะ มาโลดขนาดอายุเจ้าถึงแล้วอะ เมื่อวานนี้ก็ยังมี หลายคนอยู่เพิ่นโทรถาม อืม แซ่บ เพิ่นโทรถาม เห็นหมู่คนลาวนำกันก็ถามโลดเนาะ ถามเวียก แต่ว่า แต่ว่าเราบ่ต้องไปสร้างความร้อนให้หมู่ บางคนมาก็เป็นภาระหมู่ เป็นหยังคนลาว จั่งบ่มัก บ่มักหางานให้หมู่เพราะว่าที่บ่มักหาให้หมู่น่ะบ่ได้บ่แม่นว่าหยังดอกพี่น้องเอ้ย บางคนก็มาเบียดเบียนหมู่ เออมาแล้วบ่มีเงินสักกีบ หั้นนะพี่น้อง แนวนั้นแหละ บ่มีเงินสักกีบบ่มีเงินสักบาท มาแล้วแม่นหยังกะหมู่แม่นหยังกะหมู่หมู่ก็บ่ไหวเพราะว่าทำงานอยู่พี่ก็เงินเดือนหมื่นกว่าบาทก็แท้เนาะพี่น้องแต่ว่าแม่นหยังมันก็แพงเฮาสิกินหยังนี่ก็ แพงเพื่อจะเฮ็ดข้าวปุ้นได้แต่ละนี่ก็เบิดเป็นพันจังได้กินพี่น้องแต่ว่าเฮาเข้าเงินกันหลายคนไง อืมถ้าลำพังผู้เดียวก็บ่มีปัญญาเฮ็ดกินเด้อยู่กรุงเทพน่ะ มันแพงพี่น้องเอ้ย แม่นหยังก็แพงคือกันกับบ้านเฮาหั่นแหละ เพียงแต่ว่าเฮามีเงินเดือนกินเท่านั้นแหละพี่น้อง อืม แซ่บสุดแล้วพี่น้องเอ้ย คันเฮาเข้าบริษัทหางาน การที่เพิ่นสิหักเงินค่านายหน้าก็เป็นเรื่องปกติ เพิ่นหางานให้เพิ่นรับรองให้ แต่เจ้าก็ต้องมีเงินกินมีสำรอง อืมเจ้าก็ยังรองรับยอมรับได้ว่าเจ้าต้องไปอยู่ผู้เดียว บางบ้านเพิ่นก็บ่ได้เอาสองคนเด้เพิ่นเอาแต่ผู้เดียว เจ้าก็ต้องอยู่ให้ได้ เนาะ เจ้าก็ต้องอยู่ให้ได้ บ่มีหยังหลายพี่น้อง อยู่ให้ได้ มาให้เขาตัดสินใจมาทำงานแล้วเขาก็ต้องอยู่ให้ได้อืม มันต้องอยู่ให้ได้ เขาต้องบอกว่าเขามาทำงานแล้ว ถึงแม้ว่า <coughs> แต่บางคนก็อยู่บ่ได้อยากให้มือมีหมู่อยากไปทำงานแบบว่าสองคน ก็มีห่านก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวก็มี แต่กันไผยังบ่มีเงินสำรองสำรองกับทำงานบ้านไปก่อนก็ได้พี่น้องเอ้ย อืมทำงานบ้านไปก่อนจังออกค่อยออกมาทำงานขายเครื่องขายของอยู่นอกกับบ่อึดเนาะ ง่ายๆอืม บ่ได้ยากทำเอกสารมาครบพี่น้องเอ้ย สำนั่นแหละ ให้เราไปประเทศจีน ให้คนลาวไปเกาหลีประเทศจีนกับ เขาบ่ไปดอกพี่น้องข่อยก็ยังบ่ไป เว้ากันบ่รู้เรื่อง มาประเทศไทยเว้ากันรู้เรื่องเจ้านายเพิ่นก็ใจดีข่อยว่าใจดีกว่าทุกประเทศ ใจดีกว่า ประเทศจีนประเทศอะไรอย่างอีก เงินเดือนอยู่จีนก็บ่ได้แตกต่างกับอยู่ไทยดอกพี่น้อง หลายคนเพิ่นก็เฮ้ย เห็นพวกน้องๆขายเครื่องนำกันสมัยก่อนขายเครื่องออนไลน์แล้วเพิ่นก็ ทำงานอยู่ประเทศจีน บริษัทส่งไป สุดท้ายเพิ่นก็ออกมาทำงานอยู่ไทยคือเก่า อยู่ไทยมันคุยกันรู้เรื่อง เฒ่าแก่ก็ใจดี คนไทยใจดี มาโลดพี่น้องเอ้ย มาทำงานโลด ทำงานอยู่ไทย เพราะว่าทุกมื้อเศรษฐกิจมันบ่ดีอยู่บ้านเฮานะ มาโลดพี่น้อง มันพูดได้ยินได้ปอเนาะ ไม่ได้ติดไมค์ แต่สิพยายามอัปเดตเด้อพยายามอัปเดต ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามในเด้อจ้า บ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า